ขาแล้ว มีมีครับ
ใช้เวลาในส่วนนั้นไม่นานนะสักพักหนึ่งลงพื้นที่นะคะ จังหวัดที่ถือว่าเป็น ดินแดนที่มีแห่งความสุขและเป็นเมืองใหม่แห่งแรกนะคะเป็นเมืองที่มีความน่าเป็นแรกของประเทศไทยและความสุขที่สุดของ
ว่าการแก้ไขปัญหา จะดำเนินการและทำให้
จะได้นำเรียนเพื่อกรุณาทราบต่อไป รายละเอียดของสถานเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆในฤดูแล้ง ซึ่งทางกองทัพพื้นที่นี้คืออำเภอกงไกรลาศ ซึ่งยังมีน้ำ
น้ำในลุ่มน้ำยม บริเวณประตูระบายน้ำแม่น้ำยมบ้านหา
การใช้ประโยชน์จากแก้มลิงและสร้างแก้มลิงเพิ่ม
ประเทศไทยทุกอย่างดีหมด เว้น
สามสิบท่านแรกนะคะและชุดที่สี่นะคะ
เราไปตั้งกล้องรอ ต้องตรงไปหน่อยอ่ะตรงไปจริงๆครับเร่งหน่อยพี่ นักข่าวบางอ่ะดูไปไม่ได้ ทำงานไม่ได้เลยอ่ะ
ไปเอา อันหนึ่งสลับกันบ้างดิ สลับกันขึ้นหน่อยได้ไหม นะสลับสักทีดิ เออ พอแล้วฝั่งนู้นน่ะ
ท่านนี้นะครับท่านนี้นะครับ
ถ้า เราไปตั้งกล้องรอได้นะ
ได้ อันนี้มุมปิด ใจไม่ได้มุมปิดครับกดติดมุมดี
จังหวัดสุโขทัยกลับมีโอกาสได้ต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรี ในโอกาสอื่นๆก็ได้ทำให้เรายังอยู่ในวงที่การ นะคะก็ดูแล สโลแกนว่าจริงใจจริงจังยั่งยืนนะคะ ปรบมือให้กับท่านอีกครั้งค่ะ